สวัสดีครับ
นี่ครับ
ใช่
เอาให้ตลอดอะเอ็นรอรอ
พี่แจ็คสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับหนุ่ม เดี๋ยวครับหนุ่ม
ทำอะไรครับแจ็คกี้
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
มารับอาเธอร์ครับมารับอาเธอร์
อ๋อ
จะพาไปท่องโลกหน่อยครับช่วงนี้ เตรียมป๊อปคอร์นขนมรอเลยครับน่าจะระยะยาว <laughs> น่าจะน่าจะระยะยาวครับเล่นกันพังอะพังอะ
ได้เลยพี่ซื้อรอละพี่ซื้อรอละ
ไอ้หนุ่มเอ้ยเองก็หิวเกินหนุ่มเองก็หิวเกินหนุ่ม
ไปข้างเลย
อะไรครับพี่ไม่ใช่ครับพี่แจ๊คไม่ใช่ครับ
หนุ่มเองก็หิวเกินเองก็อุ้มแบบอุ้มติดมือไงน้องหนุ่มโอ้
ไม่ใช่ครับพี่
มาแล้วพี่ชายมาแล้วครับ
เอาขึ้นมาไอ้โจเซฟเหรออยู่ปะ ซ้อมเหรอ โจไหน
โจยังไม่ตื่นพี่พี่แจ๊ค
มึงมึงพี่ พี่คุยกับมินละรู้อะไรปะมินบอกยังมินบอกอะไรปะ
บอกบอกเลยครับพี่
ก็เดี๋ยวมึงไปกับไอ้เจสนะน้องสักวันไหนก็ได้ ช่วงแบบช่วงช่วงที่เจสมามึงก็ไปกับเจสให้เจสพาไปขึ้นอาวุธที่สตาร์ทาวน์
ได้ครับพี่ได้ครับไปไปวันไหนครับพี่แจ๊ค
แล้วก็ มึงไปเตรียมขึ้นอาวุธก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องไปอ่ะเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเพราะพี่เกตยังไม่ฟันมาไปขึ้นอาวุธรอไว้ก่อน
อ๋อไม่ถึงขึ้นอาวุธนี่ขึ้นวันไหนครับพี่
วันเนี่ยตั้งแต่ช่วงวันนี้ได้เลยได้ตั้งแต่วันนี้เลย ก็คือแก
อ๋อให้ติดต่อกับลาแจ๊คเลยเอ้ยลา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 
<laughs> คุยกับใครสัตว์ ไอ้เจสไอ้เจสก็คือเดี๋ยวให้เจสพาไป
เอ้ยอ๋ออ๋อพี่เจพี่เจ
เดี๋ยวให้เจสพาไปแล้วก็ไปกับไอ้โจนะเอาโจไปด้วยเอาน้องมาด้วย ยาวน้องเล่นเล่นเล่นพังนะ
อ๋อ ได้พี่โหถ้าพี่งั้นผมผมพร้อมเลย
สวยแล้วก็มีมีเรื่องหนึ่งแต่ว่ามึงห้ามบอกใครเรื่องเนี้ยถ้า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 เรื่องนี้หลุดไปก็คือมึงกับกูสองคนอะมีคนขายกัน
คือ อ่าได้พี่ได้ได้ว่ามา
ก็คือเอาเอาตรงๆนะ
ครับพี่
คือ อยู่แทนกูด้วยหลังสี่ทุ่มครึ่งอะ
ฮะ
<laughs>
ตอนไหนอะ ตอนไหน
นั่นแหละน้องมันก็เวลานั้นแหละน้องชาย
<laughs>
<laughs> โอเคน้องโอเคปะอย่าบอกใครนะเรื่องเนี้ยเพราะว่าไม่มีใครรู้นะมึงกับพี่สองคนนะเรื่องเนี้ย
ได้โถได้
สวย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 
ไม่มีปัญหา
แต่ว่าพี่ให้เขาขึ้นไม้เมนนะเป็นไม้เมนนะ ที่พี่ลิดเข้าไปก็คือไม้นะ
โอ้โหโอ้โหของชอบผมเลยอย่างงี้ของชอบเลย
ไม้แปะอะน้องไม้แปะอะไม้แปะอะ
ได้ครับ ได้ได้ครับพี่ชายได้ครับผมของชอบเลยครับอันนี้
ไม้แบบไม้สีน้ำตาลอะ
ได้ครับผม ของชอบเลยครับนี่ของหวานเลยครับอันนี้
โอเค ประมาณนี้ก็เตรียมพี่ไปให้เตรียมก่อนว่าเดี๋ยวไม่รู้มันจะเกิดวันไหนไง ก็คืออยากให้ขึ้นเร็วๆไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาตีอาวุธ
อ่าได้ครับพี่เดี๋ยวผมไปกับพี่เจครับพี่
ได้ ก็ มึงก็นี่ด้วยแล้วเดี๋ยวมึง กูฝากมึงติดกล้องไว้ด้วยเวลามึงขึ้นอ่ะเก็บไว้นี่ไว้หน่อยบันทึกไว้หน่อยบันทึกไว้หน่อยบันทึกไว้หน่อย
ได้ครับพี่ชายได้ครับได้ครับพี่ ได้ครับพี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอยืมพี่สักห้าหมื่นหน่อยพี่ไปซื้อโกโปร
สวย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 น้องสวยสวย
โอ้ไม่คุยกันเลยเหรอเรื่องนี้ไม่คุยกันเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ดาวจ่ายให้ ได้ข่าวว่านะรับทาสีบ้านอยู่ตอนนี้
ได้ครับพี่ชาย
<laughs> รับทาสีตกแต่งภายในอยู่ตอนนี้กำลังกำลังเคลียร์งานอยู่ดาวเดี๋ยวกลับมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วหูงื้อ หูงื้อหูงื้อข่วยหูงื้อไอ้สัตว์ หูงื้อไอ้เหี้ย มันเล่นมันเล่นเกือบชนะลาวไหมมึงรู้ปะ มีดอ่ะมันไม่เล่นนานเหี้ยลาวโคตรกากอ่ะ
ใช่พี่
แล้วอยากจะไปเหี้ยเหี้ยลาวไม่อยากจะไปสุดเลยนะมึงรู้ปะ อยากจะไปสุดเลย
ใช่แล้วแล้วเขาได้ไปพี่สุดท้ายเขาได้ไปพี่
มันไม่มีสล็อตให้มันเลยดิ
โหน่าเสียดายเลยมันจากไอ้สอนราม
สงสารมันอยู่แบบมันไปแบบไปดงเดินงงเดินงานให้แบบ มันไปแบบปูทางอ่ะมันเอาพรมแดงไปปูให้เราอ่ะ แต่ว่ามันไม่มีสล็อตให้มันอ่ะเสียเสียดายอยู่
โอ้โห น่าน่าสงสารมันจัดเลยพี่ชีวิตนี้
จริง มึงต้องเห็นอาการมันมึงเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวก็มาเห็นมันอยู่ว่าตอนนั้นมันอยู่ใช่ปะล่ะถ้ามันอยู่เดี๋ยวอาการ
จากที่มัน อ่าโอเคโอเคโอเค ได้พี่ได้เมื่อกี้มันก็อยู่ที่ร้านนะพี่
เออเดี๋ยวมันก็อาการออกเดี๋ยวเราดูเจสมาเดี๋ยวพอเจสเอ้ยอาเธอร์ไปตาเท้าด้วยไปขึ้นวุฒไปไอ้เหี้ยลามมาละมาละไอ้ลามหูพึ่งมาละไอ้ลามหูพึ่งมาเออเดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงรอดู
ได้
มันน่าสงสารจริงไอ้เหี้ยสงสารแม่งจริงแต่ว่ามันไม่มีสล็อตไงไม่รู้ทำไงไม่ใช่แก๊งแบบแก๊ง
ได้พี่ได้พี่ ได้
main ด้วยไงไม่ใช่แก๊ง main ของพี่ไง
ใช่น่าสงสารมันจัดเลยนะทั้งนั้นที่มันก็เคยอยู่นะ
ไม่แบบไม่อยากไปคุยเออ โอ้แล้วมันเคยอยู่แต่ไม่มีสล็อตให้มันไอ้เหี้ย
โอ้ โห
โอ้อ๋อพี่เกดบอกว่าเรามึงทิ้งกูไว้ก่อนเนี่ยได้เราพี่ขอทิ้งมึงคืนนะไอ้สัตว์ ไหนอยู่ไหนอยู่ร้านไหนอยู่ร้านไหนฟังวอลอยู่ร้านไหน
ร้านร้านมือผมฟังครับพี่
ร้านนี้ปะขวามือนี้ปะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างกันนะพี่เฮ้ย
อ้าว
อ๋อนี่คนน้อย
อ๋อร้านเนี้ยอยู่ข้างล่างไหน
ใช่คนละร้านหน้าร้านมือสองพี่
อ้าวยังไม่งานเดี๋ยวนั้นอะ
ยังพี่เอ้ยร้านมือสองงัดยังอ่ะโหลน้องชาย
ไอ้เหี้ยรามไม่ไอ้เหี้ยรามมันไปทำกับพี่เกตไว้ไอ้เหี้ยรามไปทำพี่เกตไว้ไปหนีเข้ามาไอ้เหี้ยหนีไปดับเบิลเฮดไอ้ไอ้เซิร์ฟอะไรไม่รู้ไก่บอลอะ
อ๋องัดไปแล้วงัดไปแล้ว จะหลุดไปนะ
แล้วก็แล้วก็หนีไปแล้วก็หนีมานี่
อ๋อ
<laughs> ควยไปบิดเขาเละเลยเหี้ยโดนเขาบิดคืนเดี๋ยวมึงไอ้สัตว์โดนเขาบิดคืนเดี๋ยว
เฮ้ยพี่รามพี่อยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหนอะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมาเจอหน้าโบสถ์ดิมาเจอหน้าโบสถ์ดิ
เดี๋ยวมาหน้าบทเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบิกเสียง
มาเจอหน้าโบสถ์หน่อยดิพี่มาเจอหน้าโบสถ์หน่อย
โคตรหาไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่แจ็คไปร้านไปร้านกลางหน่อย
ไป ลำโดนไหมเหรอร้านกลางโดนไหมเหรอวะ
คือมันห้าเป็นผมเอง
ร้านกลางโดนแล้วไหมเหรอ
เอ้ยยังยังมันยังไอ้นี่อยู่พี่
บาส้มอ่ะนะ ไหนร้านไปไหน
ร้านร้านกลางจบยัง
ว่าว่ามันออกออก
งั้นเดี๋ยวกูเองมาคนเดียวอะมา
เนี่ยเหรอ นี่ปะหรือว่าตรงไหนน้อง นี่ปะ เอาดีมึงจะลงจริงเหรอ เอาดิ เอาดีเฮ้ย เอาดี อ้าว เฮ้ย มึงทำอะไร
มึงลงมาดิพี่ค่ะสอง
ลงเลยลงเลยลงไอพายุไอพายุ
มึงลงได้สองคนนะมึงลงได้สองคนนะมึงลงได้สองคนนะ
ตามลงเลย
เฮ้ยกักศพไว้กักศพน้องน้องกักศพมึงลงได้สองคน
เอาลงได้คนเดียวลงได้คนเดียวคุยเวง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 
คนเดียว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 น้องคนเดียว
พายุพายุ
เฮ้ยคนเดียวเฮ้ย
พายุพายุ
คนเดียว
พายุ
ไอ้โดเอา
พายุ
เฮ้ย
พายุ
มึงไม่ยินเสียงกูจริงเหรอเฮ้ย
พายุ คนดี เอาส่งมาไว้ข้างถนนในกักกักเลย
โอ้โหเหี้ยพี่เข้าไปตายเลยสัตว์ เอาไปแล้วเหรอ
เหลือกี่ศพ
อะไรอ่ะโอ้โห หงุดหงิดว่ะ
พีเตอร์กูจับ
ชีวิตแม่งมีแต่เรื่องมีแต่ราวอ่ะ
ขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
สวัสดีครับ
พี่ก้อนอ่ะใครเอาได้พี่
ตอนไหน ดี เอ็ม จี จะมาตีสักทีเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปตีครับเดี๋ยวไปตีรอก่อนนะรอก่อนนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ เดี๋ยวรอเคลียร์อะไรธุระเสร็จเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวเจอกัน นะครับผม อาตู้ผ่านนักแข่งเข้า เอ็ม ดี พอเอาเลยครับได้เลยได้เลยครับเอาเลยเต็มที่เลยครับ เอาเอาเอาเข้ามาได้ไงเพราะอะไรครับ หนุ่มเพราะเห็นโจเซฟเปล่า กลัวเปล่ากลัวโจเซฟเปล่ากลัวโจเซฟอาเธอร์เปล่า
เนี่ยจะให้ชุบเลยไหมครับ ให้ชุบเลยไหมครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครตะโกนอะไรนอกร้านวะกูไม่ได้ยินเลยเฮีย
<laughs>
ชุบเลยชุบเขา
ไอ้เฮียกูไม่ได้หลอนเลยเลยกูหลอนนอกร้านเมื่อกี้นี้ไอ้สัตว์
ชุบเขาเลยสวย
ไม่ใจนะครับใจเย็น ไม่จริงๆข่าวไม่ได้หลุดนะอยู่แค่อยู่แค่กลุ่มน้ำมันเทนนะเอาจริงอะอยู่แค่กลุ่มน้ำมันเทนนะ
ให้ชุบเขาเลย
อะไรกันตัวอะไรมาไปร้านไป
ของนะครับซื้อของนะครับซื้อของหน่อย
พี่รามมาพี่รามเข้ามา
ใช่โจกับ
ซื้อของหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
พี่รามเข้ามา
อาเธอร์ยังไม่มี whitelist เลย
ซื้อของแป๊บนึงน้อง
อาเทน่าเป็นไงบ้างอาเทน่า
ขอขอ whitelist ให้น้องมันขอ whitelist ติมเมอร์
สวย
พี่รามอย่างเหลี่ยมอ่ะวิ่งเข้าไปดูหลูบร้านนะ
เอ้ยงั้นงั้นก็เหลือร้านตึกตึกปูนใหญ่ปะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลักฐานไปแจ้งกันนะแปดคนเมื่อกี้อยู่ไอ้บ้าน้องไปแจ้งกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่พี่ไม่พี่คือ
เดี๋ยวไปแจ้งกัน
ไม่เมื่อกี้นี้คืออะไรพี่เมื่อกี้คือนอกร้านคืออะไรผม
ไอ้ลาเวลาบอกให้ลงไอ้ลาบอกให้ลงไอ้ลาบอกให้ลง
โอ้ยพี่ราม
กันกันกันแล้วตะกี้เลยตะกี้เลยตะกี้เลย
ไม่ผมคือคือผมเตือนพี่รามแล้วพี่รามไม่ฟังผม
ไอ้เฮียลาบอกให้ลง ไอ้เฮียลาบอกให้ลงใช่ปะไอ้ลาบอกให้ลงป่ะเมื่อกี้น้องเสียสุดท้ายอะ
ผม ผมผมผมบอกผมผมบอกว่าอย่าลงแล้วพี่รามมันไม่ฟัง
ว่าไงบอล ว่าไงบอล เรียกกูไหม เฮ้ยเหลือร้านตึกปูนปะร้านตึกปูนปะ
เออวันนี้ในวอลลันจัดเลยเว้ย
ร้านร้านตึกปูนร้านท้ายปะ
เดี๋ยวแบนให้อะไหนๆก็ไหนๆแล้วหนุ่มไปเราจะไม่ต้องทะเลาะกันในแชทด้วยไป
เอ้ยไปร้านเอ้ยงั้นงั้นเซ็ตงั้นเซ็ตร้านมือสองมาร้านตึกปูนมา
เดี๋ยวแบนให้ขอบคุณนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ต้องแบน เพราะเราจะเราต้องควบคุมฝักฝ่ายนะครับ
อ่ะ
อ่างั้นงั้นมาร้านตึกปูนมา
เราได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกัน
อ่ะเธอชื่อเธออ่านว่าอะไรอ่ะอ่าเธอบอเดบอยดีกิฟ
อาร์ตบอยดีกิฟต์อฟัก เบบี้มุสฟา
ฟักเบบี้มุสฟา ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไม่แข่งนามสกุลสวยแล้วกูแข่งนามสกุลยาวดีกว่า
ชื่อมันยาวยังวะ
เฮ้ยพี่แจ็คพี่แจ็คไปร้านตึกปูนพี่แจ็คร้านตึกปูนพี่